ฟุตบอลทรานสเฟอร์เว็บลูกหนังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังวางแผนการขยายสัญญากับเยอร์เกนคล็อปและเวอร์กิลฟานไดค์สองคีย์แมนสำคัญหงแดง หวังว่าจะสามารถรั้งนักเตะระดับตำนานให้อยู่กับทีมในระยะยาวต่อไปอย่างเช่นโมฮัมเหม็ดซาลาปิกยาแก้ปวดที่กำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า และตกเป็นเป้าหมายของสโมสรในซาอุดีอาระเบียภายหลังออกทะเลเมื่อซีซั่นก่อนตอนนี้ทีมจากแอนฟิลด์กำลังตั้งเป้ากลับมาท้าชิงแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งและเชื่อว่าการรั้งคล็อปและฟานไดค์น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พวก็เขาเดินหน้าลุยต่อสัญญาของฟานไดค์จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งลิเวอร์พูล หวังจะยืดระยะเวลาออกไปหลังเจ้าตัวกลับมาคืนฟอร์มเก่งอ่อนนอกจากนั้นยังมีโอกาสที่จะมอบบทบาทการเป็นโค้ชให้กับเขาด้วยในอนาคตข้างหน้าด้านสัญญาของคล็อปฉบับปัจจุบันจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก หลังมีการประกาศว่าเขาต่อสัญญาออกไปอีกสองปีเมื่อเมษายนปีก่อนซึ่งเป็นการขยายสัญญาหนที่สามนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในปี สองพันสิบห้า